เรื่องสำหรับใครบางคนที่มีปัญหาอย่างคลาส C แบบผมเนี่ยคือขากรรไกรยืดอย่างเงี้ยมันต้องดึงยางใช่ไหมไอ้สิ่งนี้สำคัญคือเราต้องมีวินัยมากในการที่พยายามดึง เพราะการที่คุณหมอให้ดึงเนี่ยมันหมายความว่าต้องการให้ฟันเราเนี่ยเคลื่อนเข้าไปใช่ไหมเพื่อให้มันสบตามที่เราต้องการ เราก็เลยต้องดึงฟันตามวินัยก็คือกินข้าวเสร็จเราก็ดึงแปรงฟันอะไรเราก็ดึงแล้ว ถ้าเกิดเราลืม ก็พยายามอย่าลืมก็พยายามดึงตลอดเวลายิ่งสำคัญนะตอนนอนตอนนอนต้องดึงเลย เพราะว่าช่วงตอนนอนเนี่ยมันเป็นช่วงระยะเวลาที่ยาว แล้วมันก็ทำให้แบบเราดึงดึงแล้วมันให้ผลที่มัน effective ที่สุดอ่ะ มันมี efficiency มากที่สุดในตอนนอนสำคัญมาก และจริงๆอีกจุดหนึ่งที่มันสำคัญคือตอนที่เราดึงยางแล้วเราพยายามพูด เพราะการที่เราดึงแล้วเนี่ยเราพูดเนี่ยยางมันเกิดการแบบยืดสูงสุดเนี่ยมันทำให้เกิด tension เยอะมากมันก็ทำให้ฟันเนี่ยมันถูกดึงในไวขึ้น ช่วยคุณหมอในการที่ จัดฟันได้ตามแผนที่คุณหมอวางไว้ มันก็ดีทั้งตัวคุณหมอแล้วก็ดีทั้งตัวเราด้วย ในการที่เราก็อยากเสร็จไวๆอะเนาะอยากให้ทุกคนช่วยกันดูแลฟัน ใครที่จัดฟันอยู่ก็อย่าลืมจัดฟันดูแลฟันดีๆแปรงฟันทุกครั้งแล้วก็ดึงยางอย่างสม่ำเสมอครับ